บทที่ 9 นะคะบทที่ 9 ในเรื่องของการรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะ economic integration นะคะซึ่งจริงบทนี้เนี่ยนะคะเป็นภาคต่อของในเรื่องระหว่างประเทศนะที่เราพูดถึงไปครั้งที่แล้วนะคะถ้าใครที่ไม่ได้เข้าครั้งที่แล้วในคลาสชดเชยนะก็ไปดูในกลุ่มนะคะแล้วก็ ไปนั่งดูคลิปที่อัดไว้ซะนะคะคือยังไงมันก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เนาะนะคะอ่ะโอเคนะคะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะคะจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็คือไม่ใช่ส่วนหนึ่งหรอกหลักๆก็คือเราทำงานส่งมาแล้วนะคะในรายงานที่ให้ไปสำหรับภาค final นะคะทีนี้เรามาดูสรุปนิดหนึ่งใจความสำคัญที่อยากให้พวกเรารู้นะคะสำหรับเรื่องนี้ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะคะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจคืออะไรนะคะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจคือการรวมตัวของประเทศต่างๆนะคะเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้นะคะมีการรวมกลุ่มเศรษฐกิจมากมายโซนเอเชียโซนยุโรปอเมริกานะคะเขาก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มเศรษฐกิจนะคะโดยหลักๆเนี่ยนะคะก็คือเพื่อแสวงหานะคะผลประโยชน์แล้วก็เสริมสร้างนะคะเศรษฐกิจโดยรวมร่วมกัน นะคือบางครั้งเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยเราจะยกระดับทั้งโลกพร้อมๆกันก็คงเป็นไปไม่ได้เราก็ก่อกำเนิดจากกลุ่มเล็กๆขึ้นมาก่อนนะกลุ่มเล็กๆขึ้นมาก่อนโดยในที่นี้นะคะเขาบอกว่าวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือเพื่อการยกระดับประเทศให้สูงขึ้นนะคะในที่นี้เรายกระดับประเทศหมายถึงประเทศในกลุ่มนะคะให้สูงขึ้นนะคะโดยการยกระดับนี้แน่นอนว่านะคะมันก็จะไปเกี่ยวข้องนะคะกับในเรื่องของการยกเลิกนะคะมาตรการเกี่ยวกับภาษีแล้วก็มิใช่ภาษี นะคะซึ่งการยกเลิกมาตรการเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นการรวมกลุ่มนะคะแต่เขาเรียกว่ามันเป็น เครื่องมือที่ใช้ในการรวมกลุ่มนะคะที่เราเรียนไปที่แล้วนโยบายการค้าใช่ไหมคะแบบกีดกัน นะคะดังนั้นในกรณีนี้ถ้ามีการรวมกลุ่มก็คือเขาจะใช้นโยบายการค้าแบบเสรีนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่านะคะระดับการรวมกลุ่มนะคะระดับการรวมกลุ่มมีอะไรบ้างนะคะในที่นี้เนี่ยแต่ละนะคะสำนักหรือแต่ละตำราเนี่ยก็จะมีการแบ่งนะคะแตกต่างกัน แต่ในที่นี้อาจารย์เอามาแค่4ระดับนะคะระดับที่แบบว่าเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะคะระดับแรกเขาเรียกว่าเขตการค้าเสรีนะคะหรือว่าเรียกว่า Free Trade Area นะคะเขตการค้าเสรีในที่นี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นการรวมกลุ่มขั้นพื้นฐานนะคะขั้นพื้นฐานที่นี้ใจความสำคัญคืออะไรใจความสำคัญของเขตการค้าเสรีก็คือนะคะพยายามลดภาษีภายในกลุ่มให้ต่ำลง นะลดภาษีภายในกลุ่มให้ต่ำลงอยู่ในระดับเดียวกัน นะคะลดภาษีภายในกลุ่มให้ต่ำลงอยู่ในระดับเดียวกันแต่เก็บภาษีกับนอกกลุ่ม นะแต่เก็บภาษีกับนอกกลุ่มนี่คือใจความสำคัญของเขตการค้าเสรีก็คือพยายามช่วยเหลือกันแหละนะคะในการลดภาษีเพื่อให้ต้นทุนในการค้าขายระหว่างกันมันลดลงนะคะอันนี้คือ step แบบเบาๆนะขั้นแรกถัดมาขั้นที่2ขั้นที่2เรียกว่า Custom Union หรือว่าสหภาพศุลกากร ขั้นนี้เนี่ยมันจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะคะขั้นนี้เขาบอกว่ายังไงสหภาพศุลกากรเขาบอกว่าเน้นในเรื่องของการค้าเสรีอัตราภาษีภายในกลุ่มเป็นศูนย์ นะมันเข้มข้นมากขึ้นก็คือสามารถค้าขาย แก่กันได้เสรีมากขึ้นนะคะอัตราภาษีระหว่างกลุ่มจะเป็นศูนย์นะคะ ก็คือหรือที่เราเรียกว่าเขตปลอดภาษี นะเขตปลอดภาษี อ่ะถัดมาระดับที่3ระดับที่3เนี่ยเขาเรียกว่า common market หรือตลาดรวมนะคะตลาดร่วมก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมาอีกเข้มข้นขึ้นมายังไงคือแน่นอนว่านะคุณมีการค้าเสรีนะคุณมีการค้าเป็นเขตปลอดภาษีนะคุณมีการตั้งภาษีกับกลุ่มการค้าอื่นหรือประเทศอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสมาชิกแต่ตลาดร่วม common market เนี่ยลักษณะที่สำคัญก็คือเขาจะให้เสรีในเรื่องของการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิต นะให้เสรีเรื่องของการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตคือ2อันแรกเนี่ยระหว่างเขตการค้าเสรีกับศุลกากรสหภาพศุลกากรเนี่ยนะคะเขาจะเน้นในเรื่องของสินค้า นะให้ภาษีในการค้าเป็นศูนย์ให้ภาษีสินค้าเป็นศูนย์เน้นเรื่องของสินค้าเป็นหลักแต่พอเป็น common market หรือตลาดร่วมนะเขาจะเน้นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตด้วยนะคะในเรื่องของการให้บริการต่างๆนะคะอย่าง AEC ของเรานะคะมีการเคลื่อนย้ายปัจจัยแรงงานโดยเสรีใช่ไหมคะอ่ะอันนี้คืออันดับที่3เข้มข้นมากขึ้นอันดับที่4อันดับสูงสุดก็เรียกว่าสหภาพเศรษฐกิจนะ Economic Union นะคะอันดับนี้เนี่ยนะคะถือว่ามีความกลมเกลียวกันมากแล้วนะเขตเป็นเขตปลอดภาษีระหว่างกันละนะคะมีการเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตระหว่างกันละนอกจากนั้นที่เพิ่มเติมนะอาจารย์ใช้ว่าเพิ่มเติมที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในกรณีที่นะคะเขาจะมีการใช้นโยบายการเงินและการคลังร่วมกัน นะคือใช้นโยบายร่วมกันเลยนะจะบริหารนะคะกลุ่มประเทศยังไงมีองค์กรอิสระนะคะระหว่างกลุ่มของตัวเอง นะคะระหว่างกลุ่มของตัวเองตั้งขึ้นมานะตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารการเงินของกลุ่มประเทศของตัวเองนะตกลงการค้าต่อรองกับนะกลุ่มประเทศอื่นๆนะคะอ่ะนี่คือระดับของนะคะ การรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะแบ่งออกเป็น4ระดับนะคะใจความสำคัญก็เป็นแบบนี้นะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของผลดีผลเสียนะคะผลดีจากการรวมกลุ่มเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งแน่นอนนะเป็นการลดภาษีอากรต่างๆนะคะซึ่งการลดภาษีเนี่ยนะคะก็จะทำให้เรานำเข้าสินค้ามาในราคาที่ถูกลง ถูกไหมคะเพราะว่าไม่ต้องมีภาษีแล้วไม่มีการกีดกันและดังนั้นภาษีสินค้าเดียวดังนั้นราคาสินค้าที่เอามาก็คือมีแค่ต้นทุนตัวสินค้าที่ซื้อมากับค่าขนส่งถูกไหมคะไม่มีภาษีต่อไปมีความก้าวหน้าทางวิทยาการเกิดขึ้นนะคะพอมีการรวมกลุ่มมีการเคลื่อนย้ายปัจจัยถูกไหมคะต่างชาติเข้ามาลงทุนบ้านเราเราไปลงทุนต่างชาติถูกไหมคะดังนั้นเทคโนโลยีในการผลิตนะคะก็จะมีการเคลื่อนย้ายตามนะคะก็ทำให้วิทยาการเนี่ยก้าวหน้าขึ้นนะอย่างญี่ปุ่นนี่มาลงทุนรถยนต์บ้านเราถูกไหมนะคะเราก็ได้เทคโนโลยีเขาได้โน้ตฮาวเขาว่าเขาใช้เครื่องจักรอะไรผลิตยังไงนะคะส่งเสริมให้เกิดการลงทุนระหว่างประเทศนะคะอันนี้ก็ชัดเจนที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างไปนะคะการได้รับประโยชน์จากต้นทุนการผลิตลดลงนะคะเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าเกิด economy of scale economy of scale จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เขาบอกว่าเมื่อเราผลิตสินค้าเพิ่มมากขึ้นนะคะจะส่งผลให้ต้นทุนเฉลี่ยของเราลดลง นะถ้าผลิตสินค้าเพิ่มขึ้นจะทำให้ต้นทุนเฉลี่ยลดลงนะคะลดลงจากอะไรหนึ่งนะคะซื้อสินค้าซื้อปัจจัยหรือว่าซื้อวัตถุดิบเป็นจำนวนมากต้นทุนก็ถูกถูกไหม สองก็คือ แรงงานหรือว่าคนที่ทำหน้าที่ในการผลิตก็จะมีความเชี่ยวชาญในการผลิต เห็นไหมคะพอเขามีความเชี่ยวชาญนั่นหมายความว่าแรงงานจะมีประสิทธิภาพในการผลิตก็จะทำให้ต้นทุนลดลง นะคะนี่คือข้อดีของการรวมกลุ่มเศรษฐกิจอ่ะมาดูข้อเสีย ผลเสียหรือว่าข้อเสียจากการรวมกลุ่มเศรษฐกิจมีอะไรบ้างเช่นนะคะผู้ประกอบการบางรายไม่สามารถปรับตัวได้ทัน แน่นอนว่าข้อดีคือเราได้สินค้าราคาถูกแต่อย่าลืมว่าไอ้สินค้าราคาถูกเหล่านั้นเนี่ยพอเข้ามาขายในบ้านเราถูกไหมคะแล้วผู้ผลิตเดิมที่อยู่ในบ้านเราจะทำยังไง ถูกไหมผู้ประกอบการเดิมที่อยู่ในบ้านเราอาจจะมีต้นทุนสูงกว่าการนำเข้านะอย่างการนำเข้าสินค้าบางอย่างนะจากจีนอย่างนี้ต้นทุนถูกถูกไหมคะก็อาจจะทำให้ผู้ประกอบการบ้านเราเนี่ยนะคะประสบปัญหาได้ นะคะปัญหาและความเสมอภาคและผลประโยชน์ระหว่างประเทศนะคะอันนี้เป็นเรื่องของ agenda ระหว่างประเทศเลยนะคะบางครั้งเนี่ยนะแต่ละประเทศก็พยายามเรียกร้องความเสมอภาคระหว่างกันนะคะในเรื่องของนโยบายต่างๆนะคะการยกเลิกมาตรการกีดกันและการเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะ ในข้อนี้คือในกรณีที่มีการเคลื่อนย้ายแรงงานโดยเสรีจะทำให้เกิดอะไรขึ้นนะคะจะทำให้แรงงานในประเทศนั้นประสบปัญหา นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะมีแรงงานราคาถูกเข้ามาบ้านเรา ถูกไหมบ้านเรานี่ถ้าค่าแรงขั้นต่ำก็300ถูกไหมนะคะก็ทำให้แรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะพม่ากัมพูชาไหลทะลักเข้ามาบ้านเราถูกไหมคะก็ทำให้คนงานในบ้านเราเกิดปัญหาเกิดขึ้นเกิดการแย่งงานกันมาเกิดขึ้นนะคะนี่คือผลเสียจากการรวมกลุ่มเศรษฐกิจ อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะตัวอย่างการรวมกลุ่มเศรษฐกิจมีอะไรบ้างนะคะนี่อาจารย์เลือกมา3กลุ่มด้วยกันนะคะตัวอย่างที่อาจารย์เลือกมาในที่นี้นะคะ อันแรกข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือนะหรือที่เรียกว่า NAFTA นะ NAFTA มีสมาชิกเป็นใครบ้างนะคะมีแคนาดาอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกนะคะ NAFTA ในที่นี้เนี่ยนะคะถือเป็นนะถ้าเราวัดระดับนะการรวมกลุ่มก็คือระดับแรกเป็นเขตการค้าเสรีก็คือพยายามให้เกิดการค้าเสรีระหว่างกันลดภาษีให้ต่ำที่สุดหรือเหลือศูนย์นะคะอยู่ในระดับแรกนะคะ อันที่สองนะคะอันที่สองนี่เราต้องคุ้นเคยแน่นอนนะคะอาเซียนของพวกเรานะการรวมกลุ่มอาเซียนนะคะก็คือกลุ่มสมาชิกของพวกเรานี่แหละนะคะเดิมเนี่ยเรามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด 6 ประเทศ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย และบรูไนนะ6ประเทศด้วยกันมีการรวมกลุ่มเข้านะคะและต่อมาเราก็มีการเพิ่มสมาชิกใหม่4ประเทศนะเวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชานะคะการรวมกลุ่มเศรษฐกิจในที่นี้เนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของการรวมกลุ่มประเทศก็คือเป็นอาเซียนแต่ตัวที่เราได้ยินกันบ่อยๆที่เป็นเรื่องของการรวมกลุ่มเศรษฐกิจนั่นคือ AEC นะคะ AEC ย่อมาจากอะไร อาเซียน อาเซียนอะไร Southeast Asia AEC มีสติหน่อยแต่เช้าเลยนะคะ อาเซียนตัว E มาจากอะไร Economy เป็น noun Economic สุดท้ายคือ ตัว C มาจาก Community Communist ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ Communist นะคะ Community นะคะนั่นคือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการรวมกลุ่มเราเรียกว่าอะไรเราเรียกว่า เราเรียกว่าอาเซียนนะคะแต่ในที่นี้บอกว่าอาเซียนเนี่ยมีการรวมกลุ่มโดยนะปัจจุบันมี3เสาหลักนะก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะสังคมและการเมืองนะคะแล้วก็ในเรื่องของ เศรษฐกิจสังคมและการเมืองนะคะสามเรื่องเศรษฐกิจสังคมและการเมืองแล้วก็วัฒนธรรมนะคะสามอย่างดังนั้นนะตอนนี้ที่เขา concern กันมากๆที่เขากำลังคุยกันก็คือในเรื่องของทางด้านเศรษฐกิจนั่นคือ AEC นะคะนั่นคือ AEC นะคะดังนั้นนะคะในที่นี้อ่ะมีใครรู้บ้างว่า AEC เนี่ยเขาจะประกาศใช้กันเมื่อไหร่ หลักๆนโยบายหลักของเขาคือในเรื่องของการลดภาษีให้เหลือ 0% ถูกไหมคะสำหรับสินค้าแล้วก็การเคลื่อนย้ายแรงงานระหว่างกันนะก็จะมีกลุ่มแรงงานถามว่าในที่นี้เนี่ย AEC เนี่ยที่เขาบอกว่าจะลดสินค้าทุกอย่างให้เหลือ 0% เนี่ย นะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เกิดขึ้นเมื่อไหร่มีใครรู้บ้าง อะไรนะคะ58นะปี58ใช่ เจาะลงไปนิดนึง เจาะลงไปนิดนึงเอาระบุวันมาเลยวันที่เท่าไหร่ เท่าไหร่นะคะ2นี่วันเกิดเราหรือยังไง นะคะวันที่เท่าไหร่ใครรู้บ้าง วันที่เท่าไหร่ รู้ไหม เห็นเขาพูดกัน AEC AEC นะคะ AEC การรวมกลุ่มเศรษฐกิจต่อไปค้าขายภาษีจะเป็นศูนย์แล้วจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่ รู้ไหม58วันที่เท่าไหร่ เดือนไหน กุมภาเพราะอะไรมีวันวาเลนไทน์ นะคะอ่ะเขาบอกว่านะคะในที่นี้เดิมเนี่ยนะคะ จะมีการนะคะตัดสินใจประกาศ เดิมเนี่ยนะคะเขากำหนดให้นะวันที่เราจะมีภาษีกันเป็นศูนย์หรือว่าเกิด AEC เกิดขึ้นเนี่ยคือวันที่1มกราคม25 2015ก็คือปี58 1มกราคมแต่เนื่องจากความไม่พร้อมด้วยประการทั้งปวงนะคะเขาก็มีการประชุมกันที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชานะคะตกลงร่วมกันว่าฉันขอเลื่อนออกไปอีกหน่อยนะความพร้อมยังมีไม่เท่าที่ควรก็เลยเลื่อนเป็นวันที่31ธันวาปี58นะดังนั้นยังอยู่ในปี58เหมือนเดิม นะคะแค่เลื่อนจาก1มกราเป็น31ธันวา นะคะอันนี้ใน เอกสารไม่มีนะจดเพิ่มเอานะนะคะจดเพิ่มเอานะคะก็คือในที่นี้ก็คือวันที่นะคะ มีการนะคะรวมกลุ่มไม่ใช่มีการรวมกลุ่มนะวันที่จะประกาศภาษีเป็นศูนย์นะคะ AEC เปิดตัวก็คือ31ธันวา2501 2015 2558นะ2558อ่ะโอเคนะคะอันนี้คือกลุ่มที่2ในกลุ่มนี้เนี่ยนะกลุ่มอาเซียนของเราเนี่ยนะคะถ้าจัดในระดับการรวมกลุ่มเนี่ยนะคะเราจะอยู่ในระดับที่3ในระดับของตลาดรวมนะคะคือเรามีในเรื่องของการภาษีระหว่างกันเป็นศูนย์มีในเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานหรือปัจจัยการผลิตระหว่างกันโดยเสรี นะคะอ่ะทีนี้มาดูขั้นกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่อาจารย์ยกตัวอย่างขั้นกว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ยกตัวอย่างก็คือสหภาพยุโรป EU นะคะอันนี้น่าจะพอเคยได้ยินกันบ้างนะคะ EU หรือสหภาพยุโรปก็คือการรวมกลุ่มเศรษฐกิจนะคะเขาใช้คำว่ารัฐอิสระนะประกอบด้วย 28 ประเทศนะ28 ประเทศมีอะไรบ้างนะออสเตรียเบลเยียมบัลแกเรียโครเอเชียไซปรัสนะเช็กเดนมาร์ก เอสโตเนียฟินแลนด์ฝรั่งเศสเยอรมันกรีซฮังการีไอร์แลนด์อิตาลีลัตเวียนะรัฐลิทัวเนียบางประเทศอาจารย์ก็ยังงงๆว่าเขาอยู่ในยุโรปด้วยนะคะลักเซมเบิร์กมอลตาเนเธอร์แลนด์โปแลนด์โปรตุเกสโรมาเนียสโลวาเกียสโลวีเนียสเปนสวีเดนและ สหราชอาณาจักรที่ประเทศอะไร อังกฤษนะคะและอังกฤษนะคะโดยในที่นี้เนี่ยนะคะกลุ่มประเทศนะคะสหภาพยุโรปหรือว่า EU เนี่ยนะคะเขามีความเข้มแข็งมากทางด้านเศรษฐกิจนั่นคือเขามีการรวมตัวถ้าเราวัดเป็นระดับนะก็คือขั้นสุดละก็คือสหภาพเศรษฐกิจนะคะก็คือในเรื่องของนะมีในเรื่องของการใช้นโยบายนะการเงินร่วมกัน นะจะสังเกตว่าในกลุ่มนี้ก็คือเขามีเงิ สกุลเงินตราเป็นของตัวเองถูกไหมคะนั่นคือสกุลเงินตราที่เรียกว่า อะไร ดอลลาร์ ของอเมริกาป่ะที่เรียกว่ายูโรถูกไหมคะกลุ่มนี้ก็ใช้เงินยูโรร่วมกันนะนอกจากเงินพื้นเมืองของประเทศของเขาเองแล้วนะเขาใช้ยูโรร่วมกันนะคะ อันนี้คือนะคะกรณีตัวอย่างที่เห็นว่านี่แหละคือกรณีนะคะที่เป็นค่าสุดก็คือมีการใช้นโยบายร่วมกันใช้เงินตราสกุลเดียวกัน นะคะอ่ะโอเคนี่คือบทที่9นะคะมีใครถามอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับวันนี้